กินแตงโม ป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตร สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโม ทุกประเทศทุกท่านนะครับวันนี้นะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ในการสัมภาษณ์สดนะครับของ FC ที่พิมายนะครับ ก็วันนี้ก็พาพี่น้องเกษตรกรนั้น มาชมต่อว่า หลังจากที่เรา ตัดยอดบำรุงยอดนะครับเจอวิกฤตอะไรบ้างนะครับปัญหา ต่างๆมันจะเกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นทำคลิปในเรื่องของข้อของไวรัสนะครับไวรัสในแตงโมนะครับพี่น้องเกษตรกร ไวรัสนะครับ มันจะมีลักษณะอาการเหี่ยวแบบนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเหี่ยว ใครที่เจอแบบ ปลูกไปปลูกมาอยู่ดีก็เป็นแบบเนี้ย นะครับเหี่ยวลงนะครับ เหี่ยวลงไป จากตั้งแต่วันเดียวนะครับวันเดียวมันจะเหี่ยวอาการเหี่ยวของ ตัวนี้มันคือไวรัสนะครับพ่อแม่มันจะตายภายในวันเดียวอ่ะ เราเห็นนะอันนี้เป็นแบบ เครือยุบไปเลยนะครับมันไม่ใช่โรค เน่าคอดินครับคุณพ่อแม่เนาะ มันจะต่างกันกับโรคเน่าคอดินนะครับ ลักษณะอาการคล้ายๆกันนะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับส่วน นักก็จะมีลักษณะอาการ แบบนี้เลยครับเน่าคอดินนะครับ ก็ แต่ท่านถามว่ามันเป็นโรคเดียว กันยุบเหี่ยวไปเลยนะพี่น้องเกษตรกร หลายคน ไวรัสเนี่ย หลายอย่างครับก็จะมี แบคทีเรียนะครับคุณพ่อแม่ ดูผ่านตาครับคุณพ่อแม่ดูผ่านตาฟังผ่านหูไว้ก่อนครับ เอ๊ะลูกเดียนเคยพูดว่าลูกไวรัสเป็นอย่างนี้นะ เมื่อวานยังไม่เห็นเป็นไรเลย อีกวันหนึ่งเหี่ยวยุบไปเลยครับพ่อแม่วิธีแก้เลยนะครับวิธีรักษาเลยครับพ่อแม่ มันสำคัญตรงนี้ครับคือวิธีการจัดการ เมื่อเจอปัญหานี้แล้วพ่อแม่ เมื่อเจอปัญหาอย่างเงี้ยพ่อแม่เหี่ยวเขียวเนี่ยครับ ยุบตายเนี่ยครับยุบคล้ายๆโรคเน่าคอดินครับ ไวรัสนะครับเป็นเหมือนไข้หวัดนะพ่อแม่ เมื่อเราเตรียมดินไม่ดีนะครับผม บอกรองพื้นด้วยสารปรับสภาพดินนะครับพ่อแม่สารปรับสภาพดินซึ่งมันจะมีปูนขาวไดนาไมต์เซียวอะไรแล้วก็มีอาหารธาตุอาหารครบครับ คุณพ่อแม่ไปหาซื้อปูนขาวหรืออะไรล่ะเดี๋ยวแม่อย่างตัวมันแพงนะครับพ่อแม่ทุกวันนี้เทคโนโลยี ผมไม่บอกว่า มันไปที่ร้านค้าไปถามเขาหน่อยครับมีสารปรับสภาพดินไหม นะครับหว่านไปเลยครับ หว่านรองพื้นนะครับพ่อแม่มันจะตัดปัญหานี้ได้เยอะเลยช่วยได้เยอะเลยครับพ่อแม่เนาะ นะครับ ไวรัสนะครับพ่อแม่ ถ้าเราดูบำรุงไม่ดีเนี่ย มันจะเพื่อจะอ่อนแอครับเหมือนคนเรา เป็นไข้นะครับเป็นไข้ไม่มีหมอคนใดรักษาหายได้ครับ ไม่มียาใดรักษาไข้หวัดหายได้ไวรัสก็เช่นกันนะครับคุณพ่อแม่ ไม่มียาใดรักษาหายครับไวรัส เหมือนมีไข้เราเนี่ยครับ อาการเขาเหมือนเราเลย <coughs> นะครับพ่อแม่ ไข้หวัดเนี่ย เป็นแล้วก็ต้องบำรุงต้องดูแลกินยาฆ่าเชื้อใช่ไหมครับนี่เช่นกันเมื่อเจอปัญหาพ่อแม่ก็ต้อง รักษาก่อนวิธีรักษาก็ใช้เทโลคอร์ซุปเอ็กบวกกับวูดูนะครับ ถอนต้นที่เป็นออกนะครับใส่ถุงไปทิ้งนอกแปลงนะครับพ่อแม่อย่าไปทิ้งในแปลงนะ ทิ้งในแปลงนี้ไม่ได้นะครับพ่อแม่อันตรายเนาะ นะครับ วูดูกับเทเลคอร์นะครับพ่อแม่ต้นซ้ายขวานะครับระหว่างกลางนะครับที่พ่อแม่ถอนออกไปอ่ะ ตักลาดที่ ระหว่างสองหลุมนะครับพ่อแม่แล้วก็ปล่อยน้ำหยด นะครับ ไวรัสไม่ใช่เน่าคอดินนะครับไม่ใช่แบคทีเรียนะครับมันต่างกัน วิธีรักษาป้องกันเนี่ย ใช้วีเซ่และกับวูดู ที่เราเตรียมไว้ ราดตรงต้นระหว่างโคนหลุมนะครับ แล้วก็ เราต้องฉีดยาบำรุงเกอร์มาพัดนะครับเกอร์มา อามานี่นะครับ แล้วก็โมนิกนะครับพ่อแม่โมนิกนี่มีส่วนประกอบองค์ประกอบสำคัญเลยครับต้องขออภัยครับวีเซ่ครับวีเซ่นี่คือ ใช้วีเซ่กับวูดูแล้วพ่อแม่ต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะครับวีเซ่กับวูดูมันใช้น้อยครับพ่อแม่ทีเดียวปึ๊กนะครับ นะต้องมีติดบ้านไว้ครับที่ลูกบอกเนาะ ครับวิธีรักษานะครับใช้วีเซ่นะครับ บวกกับวูดูครับ ราดตรงต้นระหว่างที่เป็นนะครับพ่อแม่การให้น้ำนี่สำคัญครับให้เช้าก็ให้เช้าไปเลยครับพ่อแม่เนาะเย็นก็ยังไม่ต้องให้เนาะให้น้ำก็ในปริมาณที่เหมาะสมกับพืชของเราด้วยครับพ่อแม่ โมนิกเนี่ยสำคัญเลยครับพ่อแม่โมนิกมันเป็นยาต้านไวรัส นะครับพ่อแม่ ยาต้านไวรัสเลยสร้างภูมิคุ้มกันได้เลยนะครับอามานี่เนี่ย ตัวประกอบนะครับน้ำตาล มีการขาดธาตุ เหล็กทางสีนะครับพ่อแม่นะครับ อามานี่เนี่ย กับโมนิกนะครับพ่อแม่แล้วก็เกอร์มาพัด3ตัวเนี้ยนะครับ ฉีดไปเลยครับพ่อแม่ ส่วนรายละเอียดของโมนิกนะครับสามารถ ทำอะไรได้บ้างครับโมนิกก็เหมือนกัน สามารถ เพิ่มตาดอกนะครับพ่อแม่ มันไม่ใช่การแปลงเพศนะครับ มันไม่ใช่การแปลงเพศนะครับโมนิกเดี๋ยวลูกจะมาเล่าในหัวข้อย่อยนะครับที่ให้เกี่ยวกับโมนิกที่การ ทำให้ช่อดอกตัวเมียเยอะนะครับไม่ใช่การผสมเทียมนะครับไม่ใช่การ แปลงเพศนะครับพ่อแม่ มันเป็นการเหนี่ยวนำเพื่อให้ดอกตัวเมีย เยอะขึ้นนะครับพ่อแม่ผสมเทียมกันอีกครับถ้าดอกตัวผู้เยอะนะครับพ่อแม่เนาะแต่เนี้ยอากาศเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับเราต้องมีตัวต้านไวรัส วันนี้เรามาคุยเรื่องหัวข้อนี้ก่อนเห็นไหมครับเราซื้อหนึ่งเนี่ยโมนิกเนี่ยสามารถต้านไวรัสได้นะครับไข้หวัดเนาะ เราต้องบำรุงครับพ่อแม่ ฉีดเลยอามานี่เกลือพัดโมนิกนะครับฉีดไปครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอีกครับแคลเซียมโบรอนนะครับพ่อแม่แต่มันก็มีอยู่ในทุกช่วงจังหวะของพืชต่างกันเลยนะครับพ่อแม่เนาะ ถ้าเราฉีดเนี่ยถ้าเราไม่ฉีดเนี่ย ทางใบแล้วก็ทางดินเนี่ยนะครับพ่อแม่มันจะเกิด พืชจะอ่อนแอครับ เมื่อพืชอ่อนแอมาเนี่ย โรคก็เข้าง่ายครับทางดินยิ่งง่ายด้วยนะครับ ครับต้องแปลนี้ของคุณ FCT พิมายนะครับแม่ผู้หญิงปลูกแตงโมนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือโรคเนี่ยไวรัส17 ร่องนะครับ7 ร่องเจออยู่ปัญหาอยู่5 ร่องครับต้นหัวน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทำตามรูปบอกนะครับ FC ผมก็ คนหนึ่งนะที่แบบ กังวลนะครับกังวลว่าโอ้เป็นยังไงมันจะหายไหมอะไรนะเนี่ยนะครับ ก็ขอสร้างแรงบันดาลใจนะครับถ้า เราไม่ได้คุยกันหรือถามกันตลอดเวลาเนี่ยนะครับการบริการของที่นี่ครับก็คือการดูแลลูกค้าที่สั่งสินค้าออกไปนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรใช้ยาเป็นแล้วก็ รู้จักคำว่าปลอดสารระยะปลอดสารแล้วก็ช่วงจังหวะของการใช้นะครับ อากาศแต่ละวันไม่เหมือนกันครับคุณพ่อแม่เนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นะครับไวรัสนะครับเป็นไข้หวัดนะครับมันไม่ใช่ คือการเตรียมดินเนี่ยอันดับแรกครับการเตรียมดินเนาะรักษาก็อย่างที่บอกนะวีเซ่เทเลคอปล่อยไปทำอยู่แล้วแล้วก็เอาไปลดตรงระหว่างต้นที่เป็นนะครับ บอกทางใบก็ฉีดอาร์มานี่นะครับแล้วก็โมนิกแล้วก็เกอร์มาพัด เห็นไหมพ่อแม่ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราจะป้องกันยังไงเห็นไหมครับแปลงของคุณพี่แกรัตก็ ที่ FC ที่พี่ไม้เนี่ยก็เจอปัญหานี้หนัก5 ร่องนะครับ5 ร่องแต่เราก็ ลูกค้าหายไป3 วัน <laughs> ก็กลุ้มใจ เมื่อไม่ได้พูดคุยกันเนี่ยผมก็กังวลใจครับก็เลย ดิวครับ ว่าเราต้องฉีดบำรุงนะครับอย่าไปท้อครับ ผมเข้าใจดีครับเวลาที่คนรู้สึก ไม่ให้แรงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆคนอาจจะท้อได้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ วีเซ่วูดูทางดินนะครับพ่อแม่ เห็นไหมครับมันได้ง่ายนะครับเมื่อมีการที่ปรึกษาที่ดีนะครับ FC ผมแต่ละคนเนี่ย ทำตามแนวทางดูครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ชมกัน ทุกท่านนะครับที่ทำได้นะครับผมไม่ได้เก่งนะพ่อแม่ ถ้าคุณพ่อแม่ไม่ทำตามที่ลูกบอกเนี่ย คุณพ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับบางคนก็ไปหายาเพิ่ม เปลืองต้นทุนนะพ่อแม่นะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยครับไวรัสเนี่ยก็คือเป็นเหมือนไข้หวัดนะครับ ไม่มียาใดรักษาหายได้นอกจาก รู้จักป้องกันนะครับ การให้น้ำปริมาณที่เหมาะนะครับ ปลูกแตงโมนะครับหน้าหนาวของพี่คนนี้ครับ เจอทั้ง น้ำท่วม อากาศหนาวจัด ร้อนจัดพ่อแม่เห็นไหมก็ยังผ่านพ้นมาได้ด้วยดีครับ ต้องขอบคุณ FC ที่ไว้ใจกันยังสอบถามมันเข้ามาเรื่อย ในระหว่างนั้นนะครับในระหว่างนี้นะครับที่ต่อไปก็จะเป็นในช่วง คัดลูกแล้วครับพ่อแม่เห็นไหมครับปัญหานี้ยังไม่จบเลยปัญหานี้ถึงจะถึงเวลาช่วง คัดลูกแล้วครับพ่อแม่ จะทำยังไงดี นะครับจะทำยังไงดีว่า จะได้ลูกดกๆนะครับพ่อแม่ วันนี้มาอยู่กับแดนอีสานการเกษตรแล้วครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้มั่นใจได้ว่า ปลูกอะไรนะครับ เพื่อไปหาปรึกษาที่เกษตรครับ คลิปต่อไปมีอะไรสงสัยหรืออยากได้สินค้านะพ่อแม่สินค้าที่อยากได้นะครับ ก็สามารถกด แอดไปที่เพจ Facebook บริษัทเทียนชัยเกษตรได้นะพ่อแม่เนาะ ขอสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะครับที่ปลูกอะไรไม่เคยสำเร็จเลยนะครับ แต่มาครั้งเร็วครั้งแรกเนี่ยถามกันครับเมื่อสั่งสินค้านะครับคุณพ่อแม่เมื่อสั่งสินค้าไปเรียบร้อยนะครับถึงแล้ว ก็แม่ได้ทักไลน์เข้ามาถามแอดมินเลยว่าใช้ยังไงตรงจังหวะเนี้ยนะครับคุณพ่อแม่ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดครับพ่อแม่ อย่าไปหลุดโปรแกรมกันถ้าเราหลุดมาเนี่ยมันจะแก้ยากก็คือ การต้องไล่ยาใหม่ครับ ครับคุณพ่อแม่ ต่อไปก็ได้ เข้าถึงช่วง คัดลูกครับไวรัสเนี่ยของคุณพี่เนี่ยหายนะครับหยุดได้หยุดการลุกลามก็ด้วยการที่เราพูดคุยกันนะครับ มี อามานี่เครือมาพัดนะครับโมนิกแล้วก็ บีเซ่แล้วก็วูดูนะครับพ่อแม่นะครับ เพียไฟหน้าร้อนนี้นะครับเดี๋ยวไฟจัดนะครับเดี๋ยวก็เจออากาศ ร้อนจัดเลยคุณพ่อแม่เหมือนกันใบห่อใบแก้วเหมือนกันนะครับ ใช้กับชุดหน้าหนาวได้เลยนะครับโยกมาใส่เลยนะครับพ่อแม่ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับอยากให้แม่ติดตามกันเลยไปครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ครับสินค้านะครับอย่าลืมครับย้ำเลยสินค้านะครับ สินค้าที่สั่งไปทุกท่านนะครับพ่อแม่ ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าสินค้าที่ดีนะครับ ลูกอยากใช้ของดีๆเนาะ อีกอย่างลูกก็เป็นพนักงานนะครับ ก็อยากให้พ่อแม่นั้นช่วยสนับสนุนในการสั่งสินค้านะครับคุณพ่อแม่ไม่ใช่แบบ ฟังแล้วก็ไปทำตามแล้วโอ้โหคุณพ่อแม่อุดหนุน <laughs> อุดหนุนลูกหน่อยนะครับอุดหนุนลูกหน่อยเนาะ ยังไงลูกก็เป็นพนักงานก็อยากให้พ่อแม่นั้นในความมีความมั่นใจในข้อนี้ว่า ผมไม่ได้ร้านเป็นร้านขายยาครับแต่ผมเป็นเจ้าของร้านเนี่ยมันก็ จะอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ อันนี้คือความจริงนะครับก็คืออยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ของดีๆกันนะครับ สงสัยอะไรครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับอยากถามอะไรในเรื่องพืชต่างๆที่คุณพ่อแม่ปลูกแล้วเจอปัญหานะครับ หัวข้อในวันนี้เรื่องเกี่ยวกับไวรัสนะครับแล้วก็การสั่งสินค้านะครับ ก็จะมีอยู่ใน Shopee หรือ แล้วแต่แอดมินเขาจะ กดใต้ลิงก์ครับใต้คลิปได้เลยนะครับ สงสัยอะไรถามได้เลยไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นครับ ถามได้เลยพ่อแม่ปลูกอะไรอยู่ครับ แตงโมเนี่ยเห็นไหมครับผู้หญิงปลูกเขาไม่เคยปลูกเขายังไม่เคย ทำผิดพลาดเลยแต่ใครหลายๆคนที่ปลูกแล้วมันพลาดนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่ นะครับมาเริ่มใหม่เริ่มไปดีๆเนี่ย เริ่มเสียเงินที่ได้ประโยชน์เริ่มใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันดีกว่า ที่จะตามคนอื่นไปนั่นนี่นะครับคุณพ่อแม่ นะครับ เราจะไปปรึกษาใครล่ะครับ ถ้าไม่ใช่หมอเนาะหมอยาหมอพืชนะครับคุณพ่อแม่ ต่อให้ปลูกมานาน10 ปี20 ปี100 ปีก็ตามคุณพ่อแม่เนาะ ก็ บางจุดบางท่านก็ยังไม่เข้าใจคำว่า ตัวยาแต่ละตัว นะครับ เป็นไงวันนี้ครับวันนี้ขอดูภาพสวยๆงามและก็ภาพที่ไม่สวยไม่หมายความว่าไงครับหนึ่งแปลงต้องมีนะครับปัญหา นะครับพ่อแม่เนาะ ขึ้นต้นมาอย่างสวยนะครับบางทีอากาศเหวี่ยงนิดเดียวเองครับแม่ ต่อไปถึงเวลาช่วงคัดลูกของ ผู้หญิงปลูกแตงโมครับ คลิปนี้คลิปไวรัสในแตงโมนั้น ขอสรุปง่ายๆสั้นเลยครับ เป็นไข้หวัด ฉีดยาป้องกันบำรุงดินให้ดีนะครับไม่มีมันต้องมีตัวพวกนี้ครับพ่อแม่ ไม่งั้นมันสร้างภูมิคุ้มกันไม่ได้ประโยชน์ของมันหลากหลายเกินนะครับแต่ละจุดเดี๋ยวกระจายไปเรื่อยที่ ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปถามเลยครับสงสัยไหนปลูกยังไงอะไรใช้ยาอะไรเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเกิดจากอะไรถามได้หมดเลยครับเดี๋ยวรู้จะมาทำคลิปให้นะครับ ก็อย่าลืมแอดไปที่เพจ Facebook ด้วยครับพ่อแม่เนาะบริษัทเกษตร นะครับสินค้าก็สั่งผมครับไปหาซื้อมา ที่อื่นมา บางทีอาจจะเจอของปลอมก็ได้นะผมก็ไม่มั่นใจ <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมได้สารการเกษตรและบริษัทเชียร์เกษตรต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ก่อนนะครับ รักทุกคนครับ รักทุกคน FC ทุกท่าน เวลาพืชปัญหาปรึกษาที่เกษตร
มีปัญหาปรึกษาเทียนไทยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน